สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนบ้านกุดนาแก้วที่รักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่5นะครับ หลังจากคลิปที่4นะครับเราเรียนเรื่อง การแยกตัวประกอบ นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะสอนเรื่อง การหาครนนะครับ การหาครน ซึ่ง ทำไมเราต้องเรียนเรื่องการหาครนนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจนะครับ สำหรับครนนี้นะครับก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในการ บวกลบเศษส่วน นะครับเพราะฉะนั้น หากเราไม่เข้าใจในเรื่องของการหา ครนนะครับ เราก็จะ ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเรียนรู้ การหาครนด้วยกันนะครับ ครน นะครับ ก็ ย่อมาจากคูณร่วมน้อย นะครับ มีนักเรียนบางคนบอกว่าครนแปลว่าควรเรียนน้อยนะครับไม่ใช่นะครับครนก็คือคูณร่วมน้อย คูณร่วมน้อย เป็นแบบไหนนะครับ ก็มาดูความหมายของคำว่าครนนะครับ ก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับที่จำนวนเหล่านั้น นะครับ ที่จำนวนเหล่านั้น ที่จำนวนเหล่านั้นนะครับครูเขียนซ้ำอีกนะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ จำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ ที่จำนวนเหล่านั้น มาหารได้ลงตัว หรือจำนวนที่น้อยที่สุด ที่มีจำนวนเหล่านั้นเป็นตัวประกอบ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ซึ่งการหาครนนั้นนะครับก็จะมี ด้วยกันหลายวิธีนะครับสำหรับวันนี้จะ ยกตัวอย่างให้ดู2วิธี นะครับก็คือวิธี การแยกตัวประกอบและก็การ หารสั้น นะครับก็คือการตั้งหารนะครับวิธีแรกนะครับ วิธีแรก ก็คือการหาโดยการแยกตัวประกอบ อย่างเช่นจะหา ครนของ20 25เอา2จำนวนก่อนนะครับ การแยกตัวประกอบเราเรียนมาแล้วนะครับการแยกตัวประกอบ แล้วก็แยกตัวประกอบทุกจำนวนนะครับที่เราต้องการหาครน นะครับ20แยกตัวประกอบได้5คูณ2คูณ2นะครับ25แยกตัวประกอบได้5คูณ5เสร็จแล้วนะครับเมื่อแยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือก ตัวประกอบ เลือกตัวที่มันซ้ำกันนะครับก็คือให้จับคู่ จับคู่ จับคู่ นะครับ ถ้ามีคู่นะครับมีคู่เอามาตัวเดียวนะครับ5เอามาตัวเดียว เสร็จแล้วไม่มีคู่ก็เอามา ตัวนี้ไม่มีคู่นะครับ5ไม่มีคู่ก็เอามา2ไม่มีคู่ก็เอามา ไม่มี2ตัวนี้ไม่มีคู่ก็เอามานะครับ ก็คือถ้ามีคู่ ถ้ามีคู่เอามา1ตัว นะครับ ถ้ามีคู่เอามา1ตัวไม่มีคู่เอามาหมดนะครับเสร็จแล้วก็คูณกัน นะครับ5คูณ5ได้25นะครับ5คูณ5ได้25 25คูณ2เป็น50 50คูณ2เป็น100นะครับเพราะฉะนั้น ครนนะครับครน ครน ของ20และ25คือ100นะครับ คือ100ก็คือนะครับตามความหมายของมันนะครับก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดที่จำนวนเหล่านั้น มาหารได้ลงตัว นะครับหรือจำนวนที่น้อยที่สุดที่มีจำนวนเหล่านั้นเป็นตัวประกอบนะครับเพราะฉะนั้น100นี่เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด นะครับ ที่มี20และ25เป็นตัวประกอบ นะครับ หรือ100นี่เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ เอา20มาหาร ได้ลงตัวเอา25มาหารได้ลงตัว อันนี้คือความหมายของ ครนนะครับ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างนะครับ20กับ25นะครับการหาครนโดยการแยกตัวประกอบถ้า3จำนวนทำอย่างไรนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของการหาครนโดยการแยกตัวประกอบนะครับอย่างเช่น 10ครนของ10 15 45ถ้า3จำนวนจะทำอย่างไรนะครับเราแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะครับ10แยกตัวประกอบได้5คูณ2นะครับ5คูณ2ได้10 15แยกตัวประกอบได้5คูณ3 45แยกตัวประกอบได้5คูณ3คูณ3นะครับเสร็จแล้วก็ทำวิธีเหมือนเดิมนะครับ จับคู่นะครับ เหมือนกัน3มีคู่นะครับเหมือนกัน3ตัว เอามา1ตัว นะครับ5เนี่ยเอามา1ตัว เหมือนกัน2ตัว นะครับ ก็เอามา1ตัว ไม่เหมือนกันเอามาหมดเลยนะครับ เอา3ตัวนี้นะครับแล้วก็2ตัวนี้ ก็คูณกันนะครับ5คูณ3ได้15 15คูณ3เป็น45 45คูณ2ได้90เพราะฉะนั้นครนของ10 15และ30คือ เมื่อกี้คูณกันได้90นะครับคือ90นะครับ90นี้เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับที่มี10มี15และก็45เป็นตัวประกอบหรือ90นี้เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่ นะครับ เอา90นี้เอา10มาหารได้ลงตัวเอา15มาหารได้ลงตัวเอา45มาหารได้ลงตัว อันนี้ก็เป็นการหาครน.โดยการแยกตัวประกอบ นะครับ วิธีที่2นะครับวิธีที่2เป็นการหาครน.โดยการตั้งหาร นะครับ มาดูซิว่ามันจะได้คำตอบเหมือนกันไหมนะครับระหว่างการตั้งหารกับ การแยกตัวประกอบนะครับเอา20กับ25เหมือนเดิมนะครับ20กับ25นะครับ การหาครน.โดยการตั้งหารนะครับ มีวิธีการดังนี้นะครับ1นะครับนำจำนวนทั้งหมดที่ต้องการหาครน.นะครับมาตั้งเรียงกันในหารเรียงกันนะครับ20แล้วก็25นะทีนี้ขั้นที่2นะครับหาจำนวนเฉพาะที่สามารถหารจำนวนทั้งหมดได้ลงตัวหรือ อย่างน้อยนะครับในกรณีที่มันมี3จำนวนก็คือหารลงตัวอย่างน้อย2จำนวนนะครับจำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างนะมี2มี3มี5มี7แล้วก็เลือกมานะครับที่มันหารลงตัวนะครับทั้ง20และก็25ในทีนี้ก็คือ5นะครับ5คูณอะไรได้20 5คูณ4นะครับ5คูณอะไรได้25ก็คือ5คูณ5นะครับ ทีนี้นะครับ หารต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีจำนวนนับใดที่สามารถหาร4และ5ลงตัวนะครับยกเว้น1นะครับทีนี้เราก็มาคูณนะครับเอามาคูณเป็นรูปตัว เขาเรียกว่ารูปเป็นตัว L นะครับคูณเป็นรูปตัว L คูณอย่างนี้นะครับเป็นรูปตัว L นะครับ แล้วก็คือ เอา5คูณ4คูณ5นะครับก็จะได้เท่ากับ5คูณ4ได้20 20คูณ5เป็น100นะครับ ดูซินะครับ วิธีแยกหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบกับ วิธีการหารสั้นหรือตั้งหารได้คำตอบเหมือนกันไหมนะครับ เมื่อกี้เราได้คำตอบคือ100นะครับ ได้100นะครับ100นะครับ เรา ตั้งหารก็ได้100นะครับ ลองมาตั้งหาร ที่มี3จำนวนนะครับเอา10 15แล้วก็45ดูนะครับ ครน.ของ10 15และ45นะครับ ตั้งหารเหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ก็45หาจำนวนเฉพาะที่สามารถหาร นะครับหาร ลงตัวอย่างน้อย2จำนวนนะครับ อย่างน้อย2จำนวนก็คือ3จำนวนก็ได้นะครับ2จำนวนก็ได้1จำนวนไม่ได้นะครับ และที่นี้ก็คือ5เอา5มา5 2เป็น10นะครับ5 3 15 5 9 45นะครับ ยังมีอีกยังหารได้ต่ออีกนะครับ อย่างน้อย2จำนวนนะครับ เอาแม่3นะครับ3 2หารไม่ได้เอาลงมาเลยนะครับดึงลงมา2มาเหมือนเดิม3 1 3 3นะครับหารต่อไม่ได้ ก็คือหยุดนะครับก็คูณเป็นรูปตัว L นะครับคูณเป็นรูปตัว L ก็คือ5คูณ3คูณ2คูณ1คูณ3นะครับ5คูณ3ได้15 15คูณ2ได้30 30คูณ1ได้30 30คูณ3ได้90นะครับครน.ของ10 15และ45คือ90นะครับคือ90มาดูซิว่า มันได้คำตอบเหมือนกันไหมกับวิธีการแยกตัวประกอบ นะครับ ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ